สวัสดีจ้า ไปทำงานเช่นเคย ซื้อหยังไปกินดีพี่น้อง เปลี่ยนทางย่างเด้สังเกตเบิ่งเด้อ ร้อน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  ถ้าตรงไปทางหน้าจะไปร้านหมู่พี่นี่ อันนี้ถ่ายบ่อยๆอ่ะจ้ะ มันสามารถไปหากันได้เนาะพี่น้องเนาะทางไหนก็ทะลุ ไอ้นี่ก็แปลกตัวมึงยอดคนเบิ่งก็บ่ขึ้นเด้พี่น้อง โฆษณาก็บ่เข้า มันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้มานี่ในเด้อจ้าเด้อนี่ไปทำงานนี่นี่ ไปเปลี่ยนทางงาน ทางนี้สิคนหลายในจักหน่อยพี่น้องบ่คือทางที่มานี่ไปประจำ อย่างพี่น้องเบื่อนะก็เลยมาเปลี่ยนทางเส้นทางใหม่ <laughs> แต่ก็โค้งไปในจักหน่อย ของกินหลายค่ะข้างนี้ แต่ บ่ไหว แม่นี่ซื้อไปหลายแม่นี่ก็กินเบิด บอกไว้เลย <laughs> บ่มีกัก โอ้ยผู้เฒ่าก็ได้เนาะย่างไปยังดูดบุหรี่อยู่ ซื้อหนังสือพิมพ์กันพี่น้อง เท่าไหร่คะ10 บาทอ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ซื้อหนังสือพิมพ์พี่น้อง คือคนโบราณบอกพี่น้องซื้อหนังสือพิมพ์สมัยนี้ไม่ค่อยมีเลยพี่น้อง ธนาคารแห่งนี้สมัยก่อนเนี่ยโอ้ย เอาเงินมาเข้าเวินวันเวินวัน เดี๋ยวนี้โอ้ย เอา บ่มีหรอกพี่น้อง หาให้ลูกเรียนให้ก็จบเนาะพี่น้องนะต้องเริ่มใหม่อีกโดน แต่ก็บ่โดนหรอกแต่ว่า สุขภาพดีแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อพี่น้องจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่นี่เด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้แม่นี่แหน่เป็นหยังโฆษณาก็บ่เข้ายอดคนติดตาม ยอดคนดูน่ะพี่น้องยอดคนดูน่ะ บ่ขึ้นเลย หรือว่าคลิปแม่นี่มันบ่โอเคเนาะ เฮ็ดบ่ทันเก่งเนาะพี่น้องเนาะให้โอกาสเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิพาไปซื้อกับข้าว <laughs> ร้านนี้แม่นี่รู้จักเพิ่น ป้านางเนาะจ้ะเนาะ เว้าบ่เก่งแหมพี่น้องเฮ็ดคอนเทนต์ก็บ่ทันได้เก่ง สิไปเรียนนำหนุ่มโจเลาก็บ่ได้อยู่กรุงเทพเลาบ่ได้สอนอยู่กรุงเทพถ้าเลามาสอนกรุงเทพแม่นี่ก็ไปอยู่ ไปทางนี้บ่ล่ะ มันฝนตกบ่นี่ อ้อมหยังนั่น
หอมปลาดุก
เอ๊ะ เอาอะไรดีเนาะ เอาปลาส้มนี่แหละปะนะ
ปลาส้มเหรอ
จ้ะ เอาปลาส้มให้หนูแหน่
จ้ะ
อ่ะ ข้าวเหนียวสองห่อ ขายดีบ่นี่
เขาขายได้อยู่
คนมีบ่ลูกค้ามีบ่ เอาแต่มื้อนี้คือจังเงียบแท้อันนี้อิหยังเนี่ยป่นเหรอ
บักมี่
ซุปบักมี่
จ้ะ
เอาให้ถุงนึง หนูถ่ายคลิป หนูก็เลยว่างไปเอาข้าวเหนียวเนี่ย
มีนั่งอันนั้นไหม สงสัยว่าอะไรล่ะ ส้มตำมึงอยู่นี่เด้อมึงอยู่ไหนวะ ไม่เอาทำไมไม่บอกวะ ว่าไม่เอา ถ่ายคลิปอีหยังวะ
YouTube กดให้แน่เด้อ แม่ค่ะแม่ค่ะบ่ได้เห็นคลิปแล้วก็มาซื้อเด้อนี่ เอาเข้าให้อีกแม่เข้าอ่ะอีก2 ถุง
ได้จักพันคนแล้ว
โอ้ยมันบ่ทันฮอดถึงจะได้300กว่าคนหนึ่งมันต้องพันคนขึ้นเด้ปะนางมันจึงสิสร้างรายได้ได้ ไปจ้ะย่างนำกัน จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่นี่เนี่ยด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวมื้อหลังแม่นี่สิมาถ่ายน้ำปะนางอีกให้เบิ่ง <laughs> เนาะพี่น้องนะ มาถ่ายนำเพิ่นที่ว่า มีหม่องอันนั้นแล้วเนาะจ้ะ ก็เลย นั่นเห็นบ่แต่ละหม่องแถวนี้นะ เพิ่นบ่ขายประจำนะพี่น้องเพิ่นแบบเพิ่นหยุดน่ะแต่เฮาคนหากินมาทุกมื้อมันก็ตายแต่เนาะแม่นบ่พี่น้อง ป๊าดแม่นี่ยังมามีสุบ่ค่อยมาทางนี้จักเท่าใด มีสุบักมีว่าซั่น <laughs> ได้กินของแซ่บล่ะพี่น้อง <laughs> จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นี่เด้อจ้ะเด้อ อาจจะอันนั้นจักหน่อยตัดต่อบ่เป็นพี่น้องเบิ่งเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะคลิปมันบ่ปังอะนะ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นี่คือเก่านั่นแหละเด้อจ้ะเด้อ ฝากช่องหน่อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องคือเก่า คลิปนี้ bye bye love love สวัสดีจ้า